ครับอันนี้เราจะมาสาธิตการตั้งไลน์เมนต์นะครับ โดยใช้ dial gauge ก็เราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามีปั๊มมีมอเตอร์นะครับ เริ่มต้นจากเราเอาของมาวางเสร็จแล้วเราจะหาค่าว่าปั๊มหรือมอเตอร์จะสูงอันไหนสูงกว่ากันนะครับ เราใช้ paper gauge นะครับจับก่อน โอเคตอนนี้เรารู้แล้วว่าตรงนี้สูง คือแต่เราไม่รู้หรอกว่ามันสูงเท่าไหร่ เราจะได้ชิมถูกคือมันจะได้ไวด้วยถ้าเรารู้ตัวเลข เราจะมาใช้ dial gauge นะครับจับ ครับตอนนี้เราก็ได้เตรียม dial gauge วางกับตัวชิ้นงานเรียบร้อยแล้วนะครับ คือก่อนหน้านี้เบื้องต้นเราได้รู้แล้วว่ามอเตอร์เนี่ยสูงกว่า แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันสูงเท่าไหร่นะครับเราเตรียมไว้ละคือวิธีการนะครับที่อยากจะรู้ตัวเลขที่แท้จริงว่ามอเตอร์สูงเท่าไหร่นะครับ คือ วัดตั้งเซ็นเซอร์ด้านข้าง จะด้านซ้ายก็ได้หรือว่าจะด้านขวาก็ได้ นะครับด้านขวาก็ได้ นะครับ แล้วก็ ถ้าตัวนี้ไม่มีอะไรแบบ ถึงกันเนี่ยเราควรที่จะให้ไปพร้อมกันนะครับเดี๋ยวเพราะว่าไอ้นี่จะเคลื่อน จริงเราควรจะมีอะไรไปพร้อมกัน มีน็อตไหม ครับอันนี้ถึงขั้นตอนการ ตั้ง center ก็คืออย่างที่ผมบอกไปคือตั้งด้านข้างนะครับให้เป็นศูนย์ นะครับ คิดซะว่ามันคือแตงโม ผมจะผ่าด้านข้างออกก็คือแยกจากด้านบนกับแยกกับด้านล่าง แน่นอนอยู่แล้วทฤษฎีสมดุลคือต้องเท่ากัน โอเคครับ การตั้ง center เราจะต้องตั้งด้านข้างนะครับให้เป็นศูนย์ตามนี้ นะครับ แล้วทีนี้เราได้ด้านข้างเราเพื่อหาค่าด้านบนครับว่าหาค่าของตัวเลข ตัวเลขบอกว่า อยู่ที่12ตัวเลขบอกว่าอยู่ที่12นะครับคือด้านบน 12 ตัวเลขด้านล่างเมื่อกี้นี้ อยู่ที่ 35 นะครับ 35 แน่นอนอยู่แล้วด้านล่างนี้ต้องมีเนื้อที่เยอะกว่า นะครับอันนี้เนื้อที่น้อย ทีนี้เราจะรู้ว่าเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เรามาลบกัน สามารถตั้งลบด้วย12เหลือ3เหลือ2ทีนี้เราจะชิมคือเราต้องชิมหารครึ่งคือหาร2ก็เหลือ 10 11.5 นะครับ ประมาณนี้นะครับตัวเลข เราตัดไปก็ได้เลข5เนี่ยเหลือ11ขีด 11ขีดของอันนี้ ครับ1ขีด นะครับถามว่า1ขีดนี่มันคือเท่าไหร่1ขีด 1ขีดก็เท่ากับ 0.01 นะครับอันนี้บอกว่า11ขีดก็เท่ากับ11ขีดก็เท่ากับ 0.11 mm 0.11 mm ทีนี้เรารู้แล้วว่าต้องชิมเท่าไหร่ทีนี้เราก็มาดู อันนี้ ว่า หนาเท่ากับนี้เปล่า11เปล่า 0.11 เปล่า 0.13 ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นี่ไม่ได้นี่อันนี้หนาไป 0.13 นี่หนาไป หนาเป็นบางอันนี้ อันนี้ 0.14 ถือว่าใกล้เคียงนะครับ ถือว่าใกล้เคียงมากเลย แล้วก็และอย่างหนึ่งคือเรามีค่า error ค่าความผิดพลาดอยู่ที่ 0.07 นะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะอยู่ในสเปคอยู่ ถึงจะเกินมา 3 นะครับ 0.03 ก็ไม่เป็นไร ครับโอเคทีนี้เรารู้แล้ว ว่าเราจะชิมเท่าไหร่ นะครั แต่ด้วยที่ว่าวัตถุดิบของเรามันไม่มี 11 นะครับ ขั้นต่ำเรามี 0.14 นะครับ แต่ถ้ามี 11 ตามนี้เลยก็เป๊ะเลย คือไลเมนต์จะได้ศูนย์ทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้คือสำหรับ ด้านข้าง ด้านบนกับด้านล่างทีนี้เรามาดูด้านข้าง ด้านข้างทำเหมือนกัน ด้านข้างทำเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเราจะตั้งเซตศูนย์นะครับ ตรงด้านบน เพราะด้านล่างเราเซตไม่ได้ละเรามันลำบากนะครับ เราเลยต้องเซตด้านบนนะครับ คือเราปรับศูนย์ ศูนย์นะครับ โอเคมาด้านข้าง นี่อยู่ประมาณที่ 12 นะครับ ก็คือจะเหมือนเดิมครับแบ่งแตงโมครับ ซ้ายมา 12แบ่งครึ่ง ตามนิ้ว ถ้าอย่างนี้ต้องตั้งใหม่นะครับเพราะกึ่งกลางไม่ได้ศูนย์ เราต้องทำไม่ได้ศูนย์โอเคเดี๋ยวเราตั้งใหม่อีกรอบเลย ถ้าอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เราจะเกิดความผิดพลาด อาจจะล็อกไม่แน่นหรือยังไงเดี๋ยวดูกันครับ โอเคได้ center ละได้ศูนย์ละโอเคครับทีนี้เรามาวัดอีกรอบนึง12นะครับ12โอเค ด้านข้าง
580ไปเอา680 ออก40ไปเรียน580เออออกตัง เรียน500
ฝั่งนี้32 32ครับ อย่างนี้ไม่มีบวกไม่มีลบนะครับคือพื้นที่ไหนเยอะที่สุดจะเอาเข้านั่นหมายความว่าตรงนี้พื้นที่เยอะ แน่นอนอยู่แล้ว ฝั่งนี้เยอะ ถ้าไปด้านข้างเอาค้อนตอก ฝั่งตรงข้ามนะครับเพื่อให้พื้นที่เพื่อให้ตัวเลขที่เท่ากันสมดุลกันพื้นที่ตรงนี้ สมดุลกัน นะครับ อันนี้คือการตั้ง dial gauge นะครับเดี๋ยวก่อน จากที่เราได้ตั้งไลน์เมนต์หน้า ลายผลิตนะครับ ก็สรุปได้ดังนี้นะครับ ก็คือถ้าเราจะ วัดด้านบนกับด้านล่างนะครับ คือถ้ามอเตอร์สูงนะครับ ตัวเลขของด้านบนก็จะน้อยกว่าด้านล่างนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับด้านข้างนะครับ ด้านซ้ายและด้านขวานี่ ตัวเลขที่มากกว่านะครับ ให้เราทำการเปลี่ยนแปลงนะครับ เอาเข้านะครับทำให้ได้ คือถ้าด้านที่มากกว่าจากด้านข้างนะครับ ให้เราใช้ถ้าเรามีค้อนยางนะครับ ก็ตอกให้เข้า ตามที่ระยะหรือตัวเลขที่เราต้องการนะครับ ขอจบการรายงาน แต่เพียงเท่านี้ครับ